หน่วยได้รับข่าวสารว่ามีทหารกัมพูชาพร้อมกับอาวุธรุกล้ำเข้ามาวางกำลังในพื้นที่ของไทยฝ่ายไทยจึงได้จัดกำลังขนาดเล็กเข้าไปเพื่อจะลาดตระเวนพิสูจน์ทราบนะครับแต่ฝ่ายกัมพูชามีการใช้อาวุธตอบโต้ก็เลยเกิดการปะทะกันขึ้นนะครับยืนยันว่าฝ่ายไทยเราเนี่ยดำเนินการผ่านกลไกการเจรจาระหว่างหน่วยทหารในพื้นที่ตามที่เคยตกลงกันไว้ แต่กลับเป็นฝ่ายกัมพูชาเองที่ไม่มีท่าทีที่จะให้ความร่วมมืออย่างจริงจังในระยะหลังนะครับท่านโฆษกกองทัพบกเปิดเผยได้ว่ากองทัพบกเองก็มีความพร้อมต่อการปฏิบัติการทางทหารในระดับที่สูงขึ้นเพื่อรองรับกรณีที่จำเป็นจะต้องใช้มาตรการทางทหารเนี่ยตอบโต้ปัญหาการรุกล้ำอธิปไตยของไทยนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมากองทัพบกได้ติดตามข่าวสารของกัมพูชาตั้งแต่หน่วยระดับปฏิบัติการจนถึงหน่วยงานในระดับบริหารค่ะพบว่ามีลักษณะท่าทีในการร่วมกันแก้ปัญหาที่ขาดความชัดเจนอีกทั้งปรากฏสิ่งบอกเหตุนะคะว่าฝ่ายกัมพูชายังดำเนินการเตรียมความพร้อมทางทหารอย่างเข้มข้นควบคู่กับมาตรการด้านการต่างประเทศมาโดยตลอดซึ่งถือเป็นความน่ากังวลค่ะในแง่มุมของทางทหารนะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวจากฝั่งรัฐบาลค่ะคุณผู้ชมล่าสุดรองนายกภูมิธรรม
นี่นะฮะ
บินด่วนอีกครั้งค่ะ
ครับ
และนี่ค่ะคราวนี้ไปที่ค่ายสุรสิงหนาทนะคะอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วไปหารือกับรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมฝั่งกัมพูชา ผลการหารือพบว่าทั้งสองประเทศเห็นพ้องเดินหน้าตามกลไกความร่วมมือที่มีอยู่ค่ะเพื่อให้ได้ข้อสรุปที่เป็นรูปธรรมและการปรับกำลังในพื้นที่ให้เหมือนกับปีที่ผ่านมาซึ่งฝ่ายไทยเน้นให้ความสำคัญของการใช้กลไกทวิภาคีเป็นเครื่องมือหลักในการขับเคลื่อนความร่วมมือและการแก้ไขปัญหาร่วมกันนะคะ
ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะมีการจับมือร่วมกันแบบนี้ด้วยค่ะนอกจากนี้เมื่อวานเองนะคะนายกแพทองธารมีการเรียกรัฐมนตรีต่างประเทศเข้าพบเพื่อรายงานสถานการณ์ก่อนที่จะย้ำว่ารัฐบาลไทยยืนยันในหลักการแก้ไขปัญหาชายแดนด้วยแนวทางสันติวิธีภายใต้ความเคารพในอธิปไตยไม่ขยายประเด็นความขัดแย้งขณะที่กระทรวงการต่างประเทศเองก็มีการออกแถลงการณ์นะคะว่าไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม จนถึงปัจจุบันและขอใช้กรอบ เจ บี ซี แก้ปัญหาโดยหวังว่าการประชุมที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ทางฝ่ายกัมพูชาจะมีการร่วมมือกับประเทศไทยค่ะ